การจะ gen วิดีโอวันหนึ่งอ่ะ เรามีสี่เช่นมีแมว มีร่ม มีแว่นตาดำแล้วเราอยากให้ AI เวลา gen ออกมาเนี่ยให้มี3 element เนี่ยอยู่ในคลิปสร้าง My GPT ให้เป็น Creative Direction ที่ work สำหรับแบรนด์นั้นๆ
อยากให้พี่กิมป้ายยานิดนึงครับ
อ่ะ
ในการทำงานแต่ละตำแหน่งเนี่ย
อืม
ผมอยากให้ประมาณว่า top 3 ครับ AI tool ที่เหมาะสำหรับตำแหน่งนั้น เริ่มต้นจาก
อ่า
Creative เริ่มต้นจาก Strategic Planner ก่อน
โอเค
นะครับ3ตัวที่เป็นตัว Top Performance เลย
โอเค อันดับแรกเลยถ้า Strategic Planner ครับหนึ่งตัวแบบยังไงก็ตาม ChatGPT ตัวเนี้ยเรียกว่าแบบจะเหมาะกับ Strategic Planner ที่สุดเพราะว่าการที่แบบนอกจากมาสั่งงานปกติแล้ว
ครับ
อย่างที่เราเคยพูดกันเรื่อง Custom AI อ่ะตัวถ้าคุณ subscribe ตัว ChatGPT ครับมันจะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า MyGPT
ครับ
MyGPT คือคุณทำ AI ที่รู้เฉพาะเรื่องแบรนด์เนี้ยหรืองานเนี้ยของคุณได้เลย
ครับ
สมมติ Strategic Planner เนี่ยปกติต้องถือ 5 แบรนด์ใช่ไหม
ครับ
คุณนำ Custom AI โดยการที่แบบแยก ไอตัว 5 แบรนด์เนี่ยเป็น 5 My GPT ก่อนได้เลย แล้วทำให้อนาคตเนี่ยเวลาสั่งงานปุ๊บอะมันจะทำงานตามบริบทของแบรนด์
อืม
A B C
โอเค
D หรือ E ได้ตลอดเลยโดยที่คุณไม่ต้องไปเริ่มคุยกับมันใหม่ ดังนั้นอันดับแรกเลยถ้าป้ายยาก็คือ
อืม
ChatGPT เนี่ยยังไงต้องมี ถ้าสมมติว่าเราแบบเวลาเราคิดงานมาปุ๊บเนี่ยแล้วต้องการที่แบบอยากจะ ได้งานที่มันค่อนข้างเหมาะกับคนไทยนิดนึง อาจจะต้องติด Claude ไว้ด้วยอีกตัวหนึ่งเพราะ
พอร์ต
Claude เนี่ยเรื่องภาษาไทยนี่คือบอกสุดๆบางทีเราอยากจะเห็น direction ก่อนหรือว่า local marketing เนี่ยตัว Claude จะช่วยได้เยอะ ส่วนตัวที่3ครับ Gamma ครับยังไงคุณถ้าอยากจะทำ present หรืออยากจะสื่อสารไปกับอีกทีมงานหนึ่งให้เขาไปเห็นภาพเป็น
โอเค
visual ขึ้นมาไอ้แผนที่คุณทำขึ้นมาเนี่ยก็เอา Gamma.app ไปอีกตัวหนึ่ง
ขยับมาที่ฝั่งคอนเทนต์บ้างครับ3ตัวที่แบบต้องมีเลยครับ
ตัวฝ่ายคอนเทนต์นะครับนะอย่างตัว ChatGPT เนี่ยอันนี้เป็นตัว basic อยู่แล้ว อันนี้ก็แบบอยากให้ใช้หรือ Claude ก็ได้เลือกเอาที่ชอบ 1 ตัว
ครับ
นะครับอันดับที่2เนี่ยก็คือตัวคอนเทนต์เนี่ยอาจจะต้องทำรูปภาพเนาะอยากได้รูปภาพประกอบอะไรประมาณนี้นะครับตัวที่แบบแนะนำบางคนแบบอาจจะ ได้ยิน Midjourney บ่อย
ครับ
ผมบอกเลยว่าถ้าคุณรู้จัก Ideogram คุณจะลืมมันไปเลย <laughs> คุณจะลืมไปเลยครับเพราะว่าเอาง่ายๆสิ่งที่คนทำคอนเทนต์แล้วก็ทำธุรกิจชอบนะคือการ
โอเค ครับ
fix CI
อืม
ถูกไหมแบรนด์ทุกแบรนด์มี CI นะครับ
ใช่ครับหลุดไม่ได้เลยครับ
แต่ถ้าคุณไป gen มั่วซั่วมันหลุดมั่วเลยนะ
ครับ
ที่แบบบอกเลย Ideogram มีฟีเจอร์ที่เรียกว่า color palette เป็น color code ไปเลย คุณสามารถจิ้มได้เลยครับใส่แบบไอตัว custom เนี่ยมันได้ 5 สี คุณก็ใส่ไปเลยคือเกินอยู่แล้ว
โอเค
ปกติเราใช้กันสีละหลักอาจจะแบบสัก3เนาะ3ถึง4อันที่เป็น main กับ secondary ใช่ไหมครับอันตัวที่
ครับ
2 ที่อยากให้คุณรู้จักก็คือ Ideogram ครับ Ideogram เนี่ยนอกจากที่แบบเราจะ gen ภาพทีละชิ้นได้นะครับ Ideogram มีฟีเจอร์ batch generation ครับ
เป็นชุดๆไปเลย
ก็คือดาวน์โหลด template เป็น Google เหมือนแบบเป็นชีตมา แล้วคุณก็ใส่ไปแล้วก็กดอัปโหลดทีเดียวเลยครับ มันจะอัปโหลดแบบทีเดียวตามล็อตมาเลยครับปุ๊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 บตัวที่3ถ่ายคอนเทนต์นะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวนี้ก็เราต้องทำวิดีโอใช่ไหมเอามาใช้กับวิดีโอนะใช้ภาพไปด้วยนะครับ
ครับ
คือ Kling AI
อ่า Kling AI
Kling AI นี่ครับมาแรงทุกคนได้ยินชื่อมันช่วงนี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าใครใช้ต่อจะรู้ว่าฟีเจอร์เยอะมาก
ครับ
นะครับตอนนี้มันเพิ่มฟีเจอร์มาต่างๆ เช่นแบบโอ้สามารถแบบ เลือกมุมกล้องได้จากให้อยากให้หันอยากมุมไปทางไหนนะครับมี virtual try on แบบปกติเนี่ยคุณต้องเอานางแบบมาใส่ชุดไปถ่ายใช่ไหม
ครับ
ไม่ครับคุณเอารูปนางแบบมาคนหนึ่งแล้วก็เอารูปเสื้อผ้ามาปึ๊บ
match กันเลย
match กันเลยได้เลยรวมถึงแบบมีฟีเจอร์ใหม่ๆสายวิดีโอเช่นแบบมีเขาเรียกว่า element
ครับ
element คือแบบการจะ gen วิดีโอวันหนึ่งอ่ะ เรามีสี่เช่นมีแมว มีร่มมีแว่นตาดำ
อืม
แล้วเราอยากให้ AI เวลา gen ออกมานะให้มี3 element เนี้ยอยู่ในคลิป
ได้เลย
ทำได้เลยใช่ครับ นี่คือ Kling AI Kling AI นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์อื่นอีกเยอะครับ
โอ้โห
แต่ว่าราคาดีมาก
ทีนี้ Creative บ้างนะครับให้พี่กิม confirm นิดนึงครับว่าฝั่ง Creative จ๋าๆเลยเนี่ยมีอะไรที่เป็น3ตัว top บ้างครับ
ฝั่งครีเอทีฟจ๋าๆจริงๆแล้วอะครับอาจจะพูดเป็นเรื่องฟีเจอร์ดีกว่า เพราะว่าถ้าเป็นฝั่งครีเอทีฟจ๋าๆเนี่ยงานของครีเอทีฟทุกคนเนี่ยมันทุกคนครีเอทีฟมันจะมี
อืม
direction หรือมีลายเซ็นของตัวเองนะครับทีนี้จริงๆอยากจะให้แบบใช้ ChatGPT Claude นะครับหรือ Gemini ก็ได้ แต่ว่าถ้าเอาง่ายแล้วก็แบบอัปโหลดไฟล์ทำ custom ได้ดีก็คือตัวจะเป็นตัว ChatGPT นะครับก็คือให้ตัวใช้ตัว
อืม
ChatGPT แหละ แต่ว่าสร้าง MyGPT ให้ train Creative ใน direction ที่ work สำหรับแบรนด์นั้นๆสคริปต์แบบนี้
อ่า
artwork แบบนี้ ทำ performance ได้ค่อนข้างดี แล้วเอาพวกนี้ไป train ให้ MyGPT เนี่ยมันเข้าใจว่า อ๋อ เออ อาจจะคนไทยหรืออาจจะแบรนด์เนี้ยชอบประมาณนี้นะดังนั้นอันนี้ลักษณะจะเป็นแนะนำเป็นฟีเจอร์มากกว่าครับว่าให้ใช้ตัวเนี้ยเป็นหลักเพื่อจะได้เป็น
ครับ
MyGPT ที่มี Creative ที่ชัดเจนสำหรับdirection ของแบรนด์นั้นๆครับ
ทีนี้ unit ของ Ad Optimize บ้างครับมีตัวไหนจำเป็นจะต้องใช้บ้าง
ก็อาจจะดูตัวของแบบตัวที่ค่อนข้าง
ครับ
ด้วยความที่ ad มันเป็นวิชาเฉพาะนะมีวิชาเฉพาะอย่างเงี้ยครับซึ่งแบบก็เหมือนเดิมว่าตัวกลุ่มที่มันเป็น
ครับ
ChatGPT กับ Claude เนี่ยจะค่อนข้างดี แต่ว่าจะมีข้อแตกต่างนิดนึงว่า ถ้าเป็นไปได้ครับอาจจะต้องเลือกตัวที่ท่องเว็บได้ดีนะตอนนี้นะเดือนมกราคมของปี
ครับ
2025 เพราะว่าเวลาเรายิงโฆษณา ad นะมันจะมีเรื่องของการอัปเดตต่างๆอยู่เรื่อยๆ
ครับ
ฟีเจอร์ใหม่ๆอะไรเงี้ยครับดังนั้นอ่ะมันจะต้องเป็นตัวที่ท่องเว็บได้เพื่อได้ข้อมูลที่อัปเดตมาเวลาเรา ad มันอัปเดตนะครับมันจะมีเหมือนเป็นบทความเป็น
ครับ
article ของมันใช่ไหมคุณให้เอาลิงก์เนี้ยก๊อปมาเนี่ยให้แบบตัว ChatGPT มันอ่านได้
อืม
หนึ่งก็คืออยากรู้ว่าเอ้ยตอนนี้ฟีเจอร์ใหม่มามันออกอะไรมาบ้าง
ครับ
มีอัปเดตอะไรมาใหม่อันที่ 2 คือให้มันอ่านเสร็จแล้วอะเราค่อย collect เป็น Data เพื่อกลับไป training มันอีกรอบว่าให้รู้จักว่านี่คือฟีเจอร์ใหม่ล่าสุด เอาตรงเนี้ยมาอยู่ในแผนของการยิง ad ด้วย ต่อไปก็จะเป็นกลุ่มที่แบบ optimize ad แบบ auto เลยก็คือแบบมันจะเป็นพวกเขาเรียกว่าoptimize by rules มันก็คือ automation optimize by rules ใช่ไหมก็คือสามารถปรับได้ว่าเช่นแบบสมมติว่าโอเคเรา
ครับ ครับ
ad เท่านี้ให้ทำยังไงแบบงบ
ครับ
budget กินแบบนี้แล้วปิดไหมเปิดไหมนี่ครับก็จะมีหลายตัวเช่น
ครับ
Magic Ad อะไรเงี้ยที่แบบสามารถทำให้ตัวของแบบ
ครับ
ad เวลายิงไปแล้วมัน optimize ได้เอง
ทุกตำแหน่งแล้วกันครับมีตัว top ที่จำเป็นจะต้องใช้ในเรื่องของ AI tool นะครับทีนี้ เรื่องของหนังสือที่พี่กิมกำลังจะออกครับ
อ่า
ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดผมฟังแล้วเนี่ยมันมีหลายตัวที่ผมโดนป้ายยามาแล้วผมอยากจะรู้ว่าแต่ละตัวมีฟังก์ชันยังไงมีค่า
อืม อือฮึ
subscription เท่าไหร่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับในหนังสือนี้มี guideline ให้ฟังไหมครับ
แน่นอนครับในหนังสือก็จะมีตัวที่แบบเราเน้นแนะนำนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยที่แบบตัวพื้นฐานเนี่ยที่ต้องใช้บ่อยๆเนี่ยใช้งานยังไงใช่ไหมค่า subscribe เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับเนาะเราก็จะมีแนะนำตัวอื่นๆที่ฝั่งที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม
ครับ
ChatGPT เนี่ย
ครับ
ว่าแบบเฮ้ยถ้าแบบเราจะลองสายภาพอะไรเงี้ยสายวิดีโออะไรเงี้ยเราควรจะลองตัวไหนบ้างหนังสือเล่มนี้ก็มีบอกแล้วก็มี direction ในการใช้งานมาด้วยครับ
โอเคนะครับก็น่าจะครบถ้วนครับในการทำงานฝั่ง Marketing ที่จำเป็นต้องใช้ AI